พี่ก็มองอะไรเรื่องนะ
พามาจากคืนเมื่อกี้
keep character ผู้พันโหดมาเลย
เราหลบอยู่ข้างหลังเอาไป
มาจากบันไดเลื่อนจริง
เลย
เอาแบบ เริ่มเลยนะคะ
อ่าค่ะ
หลังร่วมงานหนังอวตารวันนี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับที่ เขาเลือกเรา
เออ
เออ
มา present ในฝั่งของผู้พันอาจจะผมสั้นบางครับ
อ๋อ
ไม่รู้เราเล่น
น้อยน้อยน้อย
ก็จะมีเหตุผล
เออ
ก็ดีใจเพราะว่าแฟรนไชส์หนังเรื่องนี้ผมว่า อมตะอยู่แล้วอ่ะคือด้วย report แล้วมันก็เห็นอยู่ว่าเขาที่หนึ่ง ในเรื่องของรายได้ของภาพยนตร์มา
อืม
นานต่อนานแล้วยังไม่มีใครล้มได้แล้วก็มาตอนนี้ถึงภาค3แล้ว ก็ดีใจที่ ได้อยู่ในอวตาร
เราก็เป็นแฟนคลับเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
รู้แต่ภาคแรกเลย
โหภาคแรกอ่ะผมว่าน่าจะ10 ปีนะ2009อ่ะนี่ปีอะไร
อืม
สอง
ขอบคุณค่ะ
สิบอะไร10 กว่า
เออ
10 กว่าปีนานมากครับนานมากแล้วก็
เรายังทันเนาะ
ทันป.5 น่าจะไม่ผิด
โอ้
ประมาณนั้นแล้วก็
น่ารัก
อืม
แต่ว่าก็ยังดีที่ภาค3เขาต่อจากภาค2ไม่กี่ปี 2 ปีมาครับไม่
ค่ะ ไม่นาน
อ่าไม่นานแล้วก็จะมาอย่างนี้
นานครับ ใช่
ก็เป็นตัวหาผู้พัน
ใช่
เป็นยังไงมันโหด
โหดมันมาแค่ไหน
มันดีมันโหดยังไงอะไร
สำหรับผมรู้สึกว่าผู้พัน เหนียวมากเลย
อยู่ไหมคะ
ตั้งแต่ภาคแรก
คือเขาตายตั้งแต่ภาคแรกเขาตายไปแล้ว
อืม
แล้วก็โดนโอเค ใส่ความจำในร่างภาคที่2
อืม
ก็จะถือว่าจะเป็นผู้พันก็ได้
เออ
อืม
แล้วก็ยังมาเป็นตัวร้ายภาค3
อืมเหนียวจริง
ก็คือ เหนียวจริง
อยู่มาตั้งแต่1 ถึง 3เลย
คือคู่ปรับกันเลยแต่ว่าอย่างภาคนี้ก็จะมีตัวร้ายเพิ่มอีกก็คือ นี่แหละ ตามโปสเตอร์ก็จะ
อะไร
ที่เขามี
เนี่ย แผงคอแผงคอ
เยอะ
อ๋อ
ๆก็น่าสนใจอาจจะจับมือกับผู้พันหรือเปล่าอะไร
อ่
เฮ้ย
ก็ต้องรอดู
า
หรือจะลึกขึ้นกว่านั้น
หรือให้ผมขึ้นไปดูแล้วผมลงมาเล่า
เออ
เออ
เดี๋ยวพี่รอ
ไว้ก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
รอไม่เอา
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงใครรอ
ไม่เอา
อีกคาดหวังแน่นอนเราก็เป็นแฟนเราคาดหวังกับภาคนี้ไงบ้างคะ
ผมว่าผมมาดูงานภาพดีกว่า
อืม
แล้วก็สัตว์แปลกๆที่ทางทีมอวตารดีไซน์ ก็รอลุ้นนะครับว่าเขาจะมีลูกเล่นอะไรอีกคืออย่างผมชอบมากเลยอย่างภาคก่อน มีการเชื่อมผมกันอ่ะ
อ่า
คือมัน แปลกใหม่อ่ะมันเหมือนอิงมนุษย์อีกแบบหนึ่งก็รู้สึกว่าเอเลี่ยนก็คล้ายๆมนุษย์ได้อะไรเงี้ยก็น่าสนใจ
อืม
แฟนตาซีดีครับ
หนังค่ะวันที่17นี้แล้ว
ครับก็วันที่17นี้ผมรู้สึกว่า3 ชั่วโมงนี้คุ้มค่าแน่นอนงานภาพ ไม่ต้องพูดถึงเทคโนโลยีที่มันมากขึ้นเขาน่าจะทำได้ดีนะครับก็มาดูกันเยอะๆในเรื่องก็น่าจะสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับฝากด้วยครับ
เกิดเรื่องทรงผมเมื่อกี้
เอา ทรงผมเพิ่งตัดไหมหรือว่าตัดมานานแล้วมันดูเด็กขึ้นหล่อขึ้นอะไรอย่างนี้
เป็น ลูกมัธยมบอย
เออ
ตัดเรื่อยๆครับคือ ช่างผมจะตัดให้
ทำไมตัดเรื่อยๆแล้วมันสั้นขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ เขาจะแบบว่าเอ้ย ออกงานใหญ่อีกแล้วปรับลุคให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋ออันนี้สั้นสุดแล้วนะหรือว่ามันสั้นได้อีกหรือมันสั้นได้อีกเลือดตรงนั้นก่อน
อันนี้น่าสั้นสุดในการทำงานแล้วครับ
เออ
ใช่ใช่แต่ก็ดีข้อดีคือสบายมาก ทุก
มันง่ายเนาะในการดูแล
วันนี้สระผมคือ ปาดสองปาดล้างแล้ว เช็ดตัวก็แห้งแล้วไม่ต้องทำอะไรมากดีนะผมสบายมาก
งั้นลองตัดดูบ้างไหม
ลองดูพี่ <laughs> โล่ง
พูดเองนะ
โล่งโล่งเลย
เห็น
ไม่ถามแล้วอย่าเพิ่งถาม
เห็นว่าเตรียมตัวเลย ซีรีส์ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เนี่ย
เตรียมตัวสิ
สารวัตรจริงอะ
ใช่ ก็อาจจะ
ลองดู
ก็อยากให้ ติดภาพจำด้วยแหละ เปลี่ยนลุคแล้วกันเพราะที่ผ่านมาผมยาวตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความเป็นตำรวจ จริงๆก็ เขาไม่ได้คุยกันว่าต้องเหมือนขนาดนั้น
อ่า
ไม่งั้นทุกคนก็อาจจะ โกนหัวอะไรกันหมดแต่ว่าเอาแค่ พอประมาณปรับหาตรงกลางให้เจอแล้วกัน
อันนี้คือถ่ายทำไปถึงไหนหรืออะไรยังไงบ้าง
เริ่มถ่ายปีหน้า
หนักมาก
อ่านบทแล้วเป็นไงบ้างชอบ character นี้ขนาดไหนบ้าง
น่าสนุก เอาอย่างนี้มันเป็นเรื่องแรกที่เรารวย
เฮ้ย
เรื่องแรกจริงๆที่นับว่ารวย ที่ผ่านมาก็จะ ชนชั้นกลางถึงลำบากเลยอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าคราวนี้ก็อยากรู้ว่าเขาจะ present ความมีฐานะยังไง
เรื่องนี้เราจับปืนอยู่ไหม
อะไรนะ
เรื่องนี้เราจับปืนอยู่ไหม
เป็นตำรวจอาจจะมีมั้งครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าทางนิยายเขาก็จะไม่ได้เน้น เรื่องราวของตำรวจมากนัก
อืม
เป็น love line ซะมากกว่า ก็เหมือนมีอาชีพให้รู้นะไอ้นี่ทำอาชีพอะไรแค่นั้น
มีไว้ให้ดู
แต่ผมก็ภาวนาให้พี่สอดใส่ภารกิจบ้าง
เออ
จะได้ตัดเลี่ยนตัดอะไรหน่อย
เออแต่
น่าสนใจ
ได้แบบว่ามีตรงมีบู๊
แล้วเราก็อยากรู้
ปีที่แล้วใช่ปีนี้ขาไม่ไหว
เพราะว่า
เอ็นยังอักเสบไม่หายเลย
ตามอายุ อ๋อเหรอ
เตะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่นู้นสัมภาษณ์มาก็ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น แล้วบ้าง
แต่ว่ามันเรื้อรัง
ผมว่ากันเลยผมว่าจะต้องไป MRI แล้วยอมจ่ายเงินก็ได้ งกตอนแรกงก ไม่ยอมจ่าย
อะไรอาการตอนนี้เป็นยังไง
เออ สมมติให้เป็นเท้าคนอ่ะถ้าเอียงนิดนึงก็จะรู้สึกว่า
เจ็บแล้ว
ใช่แบบจี๊ดๆคิดว่าน่าจะเพราะ ทางผืด มันเชื่อมแล้วก็อาจจะยังไม่ยืดหยุ่นหรือเปล่า 3-4 วันนี้ผมยืดร่างกายตอนเช้ารู้สึกดีขึ้นนะ ก็อาจจะเพราะ ไม่ยืดหยุ่น
แล้วแนวทางการรักษา เขาแนะนำมาอย่างไร
คืออย่างนี้คือระยะเวลาประกันเนี่ยเขา เขารับผิดชอบไปแค่วันแรก แล้วพอหมอนัดผมก็ไม่ไปแล้วเพราะผมไม่อยากจ่ายตังค์เอง
อ๋อ
เอาแล้วเอฟเฟกต์ต่อเนื่องมันไม่มีการเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่อง
ก็
ก็ที่เป็นอยู่
น่าจะเป็นอยู่เนี่ยเพราะไม่ยอมไปหาหมอ
อ๋อที่ไม่หายไม่ได้เกี่ยวกับรักษาอย่างไม่ได้เป็นที่แต่แค่
แต่ผมให้ผมรู้สึกว่า มันน่าจะหายเองได้
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ซึ่งมัน
หมอยิน
ตอนนี้เริ่มคิดว่าไม่ได้ละ
เพราะว่ามันเจ็บแบบ
ใช่ใช่
เรื่อยๆ
ใช่ใช่
เรื่อยๆถ้าเราตัดสินใจไปหาหมอ
วันนี้
ถ้าหมอบอกว่าต้องผ่าต้องขูดต้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรา
ยอมไหม
ไม่เอา
อ้าว
ไม่เอาเจ็บ
มันก็จะเหมือนพี่วองไงพี่วอง
ผมว่านั้นลายนั้นเส้นเอ็นเขาขาดไปแล้วครับแต่ของผมอะ
ผ่า อ๋อ
ไม่ คิดว่าไม่เพราะว่า เลื่อนดูหมอโซเชียลเขาบอกว่ายังไม่
ของโซเชียล
มีพี่หมอที่ใส่แว่นนะครับที่เขาจะรักษาไม่รู้ชื่อหมอหมีปะ
อ่า
อ่า
เขาจะ มีวิธีเช็คข้อ
เนื้อเน่า
อ่า
เท้าอยู่ว่าคนนี้เอ็นขาดไปแล้วมันเป็นยังไงมันจะหย่อนๆเนี่ยผมทำแล้วปกติคิดว่าไม่ถึงขั้นนั้น
อ๋อเราเชื่อหมอเป็นที่เรา
เชื่อหมอโซเชียล
เราไม่กลัวว่าในอนาคตมันอาจจะหนักขึ้นไหมครับ
ไม่หนักขึ้นเราค่อยแก้ตอนนี้ยังได้อยู่
เฮ้ย
อ๋อ
นางมันไปเจอเขาผิดไม่ได้นะ
ไม่เป็นหรอกผมแข็งแรงอยู่
อ๋อโอเค อันนี้เราคุยเรื่องซีรีส์ต่อเนาะ
อันนี้เราคุยไปเรื่อยเหมือนกันเราคุยอะไรกันครับ
เออเรื่องเราก็เตรียมตัวกับซีรีส์เรื่องนี้พอสมควร
เตรียมตัวครับเตรียมตัวก็เรื่อยๆ ก็ ทุกที่ทำงานอย่างหนักตอนนี้ก็เหลือ ตอนนี้มันท้ายปีอ่ะทุกคนก็อยากจะพักผ่อนกันเต็มที่แล้ว
อ่า
น่าจะเป็นเริ่มใหม่ปีหน้า
ซึ่งตอนนี้เราก็พักผ่อนอยู่
ไม่พักนะสัมภาษณ์อยู่
ผ่อนคลาย
ใช่
ผ่อนคลายอยู่นี่แหละอยู่นี่มีแต่น้ำ
อ๋อใช่ relax ก็จะ relax ก็ทำงานง่ายๆสบาย
แต่ว่าปีใหม่นี้เราได้พักผ่อน
ๆไม่รู้แต่ไม่รับ
เป็น
แต่ก็มีแผนเที่ยวแล้ว
เออ
ไม่ยังไม่มีแต่ขออยู่บ้าน
อยู่บ้าง
อ๋อเออใช
พัก่นอน
มีโอกาสเขาดาวกับเขาบ้าง
มีใช่ เดี๋ยว ไอคอนพาไปร้องเพลง ไทย
อ่ะเดี๋ยวบอกพักเดี๋ยวบอก
ได้บอก
ไม่ใช่ไปถึงว่าปีก่อนๆ
พัก
อ๋อปีก่อน
เขาเคยพาไป
อ่า
ผมก็เลยไม่ไปไหน
ปีนี้คือไม่รับงานก็คือขอพัก
ไม่รับในรูปการจดคิวนะ
ไม่รับแต่ติดต่อผู้จัดการได้
เออ
ลองดูแต่
อยากให้ recap ปีนี้ของเราหน่อยว่าแบบเรื่องราวที่ผ่านมาของปีนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ปีนี้
ผมรู้สึกว่าไกลมากเลยนะมากันไกลมากเลย ข้ามก็คือเอาแฟนเมตไปหลายประเทศ
อ่า
เยอะขึ้นก็
อ่า
ต้นปีผมยังผมยาวอยู่เนี่ย
เออใช่
ใช่ใช่ใช่ลุคเราก็เปลี่ยนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย อ้าวผมยาวมันปีนี้นี่หว่าอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือเราทำมาหลายอย่างจริงในปีหนึ่งก็ เรื่อยๆก็เป็นปีที่ผ่อนคลาย
ตอนนี้เราก็ดังหน้าดูแฟนที่เรา
ก็ไปเจอแฟนๆมาเยอะ แล้ว
อืม
ใช่ก็รู้สึกว่า มัน พูดว่าไง พอใจแล้วอะ
อืม
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าอนาคตไม่มีไม่เป็นไรเพราะว่าพอใจแล้ว
อืม
แล้วก็
มีสิ แฟน
ไม่ผมรู้สึกว่าผม
หมูยอเขาก็รอ
เออ
เอาผมอิ่มแล้วแล้วกัน
แต่เขาก็พร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว
แต่ว่า
เราอิ่มปีนี้เราอิ่มปีนี้ปีหน้า
ไอปี นี้ปีหน้า
เริ่มใหม่เริ่มปีใหม่
ได้
คือแฟนหมูยอเขาก็จะเสียใจไง
อ๋อเจอได้เรื่อยๆอยู่แล้วผมก็พร้อมไปเจอครับ
โอเค
ดูเหนื่อยเนาะดู
เหนื่อย
เหนื่อยอะไรเอ่ย
เหนื่อย
โอเคขอบคุณครับ
เครียดตรงนี้แข่ง